สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมการบินพารามอเตอร์ขึ้นฟ้าท้าพายุ ลมโคตรแรงที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยบินมา โอเคฮะภาพรวมทั้งหมดเป็นอย่างไร จะจบแบบไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
เต้ เร็วๆเต้
ต่อกันที่สนามบินตองจานจังหวัดกาฬสินธุ์พวกเราก็มาบินกันที่นี่ วันนี้มีพายุฝนฮะ ลมโคตรแรง แรงสะใจ แน่นอนครับว่านักบินแต่ละคนก็โดนพายุหอบกันอย่างสนุกสนาน เอาละฮะ นานๆจะมีพายุโหดๆแบบนี้ก็นักบินใหม่ก็ต้องขอลองสักหน่อย ลองบินลมแรงที่สุดในชีวิต มาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรแน่นอนครับว่าลมแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ก็ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบครับ
ครับครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว รอบเดียวรอบเดียว
ไปแล้วฮะ ได้เวลาบินขึ้นฟ้าท้าพายุ วาดร่มขึ้นมา ไปแล้วฮะสำหรับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่านักบินใหม่บินทีไรไม่ร่มขาดก็ใบแตก วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ พร้อมกับร่มเทพเจ้าแห่งสายลมจูเด็กฮารอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เมื่อขึ้นมาแล้วนะฮะ สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือเสียงคำรามของลมพายุแล้วก็ละอองฝน แม่ทำไมมันช่างตื่นเต้นแล้วก็สนุกแบบนี้ ตอนนี้นะฮะพายุฝนขนาดใหญ่ใกล้มาถึงกันแล้ว มีเวลาบินอีกไม่นานก็ต้องเอาให้คุ้ม แน่นอนครับว่าเมื่อได้ขึ้นบินกับบรรยากาศลมโหดๆแบบนี้ก็ได้เรียนรู้การฝึกควบคุมร่มและเครื่องยนต์ จะทำยังไงให้บิน smooth ที่สุด ตอนนี้สิ่งเล็กที่เรียกว่าก็กำลังเรียนรู้ในการปรับ trim ครับให้ร่มเจาะอากาศ ยิ่งเปิด trim มากนะฮะก็รู้สึกว่าร่มจะเร็วมากขึ้น แล้วก็บินสวนลมได้เร็วขึ้น แต่ก็จะมีการแกว่งของร่มเพิ่มตามขึ้นมาด้วย ก็ต้องเลือกปรับ trim ให้พอดีครับผม เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วฮะละอองฝนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็ต้องรีบ landing กันแล้ว เดี๋ยวมาดูครับว่าลมโหดๆแบบนี้จะลงเอยแบบไหน ตามไปชมกันเลยครับ
เต้ เร็วๆเต้
นี่เลยฮะ ไม่เหลือครับผม โดนพายุหอบตีลังกา landing ไปหนึ่งรอบ แม่มันช่างสนุกจริงๆ
ครับไม่มีอะไรไม่มีโอเคครับ
เอาละฮะ ทุกครั้งที่มีความผิดพลาดก็จะมีข้อแนะนำมาฝากอยู่เสมอ สรุปการบินครั้งนี้นะฮะ สิ่งที่ยากสุดก็คือการ landing ครับผม ยิ่งตอนที่ลมกรรโชกเมื่อเราอยู่ใกล้พื้นนะฮะ เราจะควบคุมร่มได้ค่อนข้างยาก แล้วก็กลับตัวไม่ได้ แน่นอนครับว่าก็ต้องโดนพายุหอบไปตามระเบียบ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะก็เรียนรู้และแก้ไขได้โดย หนึ่งนะฮะ ถ้าสภาพอากาศแบบนี้ก็ต้องลงแบบตรงแกนลมเป๊ะๆเท่านั้นนะครับ เพื่อไม่ให้ลมพัดเราเอียงซ้ายเอียงขวา สองนะฮะ เมื่อใกล้ถึงพื้นให้เราเติมเครื่องลงครับผม ให้ดันเราไปข้างหน้าอยู่เสมอ ไม่ให้ถอยหลัง และถ้าร่มมีอาการแกว่งหรือโยก ก็ให้เลี่ยงความเสี่ยงโดยการอัดเครื่องขึ้นไปอีกครั้ง แล้วกลับมาลงใหม่ สาม เมื่อขาแตะพื้นแล้วก็ให้เรารีบกลับตัวนะฮะ แล้วก็เอาร่มลง เพียงเท่านี้นะฮะ ก็จะ landing ได้อย่างปลอดภัย
โอ้โหสุดยอดลง จำ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้แน่นอนครับว่าเมื่อได้รู้จากความผิดพลาดก็ต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่าย ก้านโครงงอแล้วก็หักไปสองก้านนะฮะ ตกก้านละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท พลาสติกสามทางยึดก้านนะฮะ ก็หักไปสองตัว ตกตัวละสองร้อยบาท ค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะฮะ รวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น สี่พันห้าสิบ บาทถ้วน ก็ไม่ซีเรียสฮะ เงินเมียครับผม ไม่ใช่เงินเรา เอาละฮะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาขึ้นบินกันต่อ การบินพารามอเตอร์นะฮะ มันทำให้หัวใจของเราพองโต เต้นแรง แล้วก็มีความสุขอยู่เสมอ พบกันใหม่ที่ต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ